เฟิร์นนะคะ ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานหลักๆอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือเป็นพิธีกรแล้วก็นักจัดรายการด้านเศรษฐกิจธุรกิจแล้วก็การลงทุน ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเขียนนะคะ นักเขียนแล้วก็นักพูดเรื่อง personal finance ปกติแล้วเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของเฟิร์นก็ใช้ไปกับการทำงานนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำงานมาก แล้วก็ทำให้เวลาทำงานเนี่ยก็จะเต็มที่กับงาน ดังนั้นหลักที่เฟิร์นใช้ก็คือเราจะใช้แรงทำเงินกับให้เงินทำงานไปพร้อมกัน ความหมายก็คือปกติเนี่ยเราทุกคนแหละค่ะก็ใช้แรงทำเงินอยู่แล้ว คือทำงานปุ๊บได้เงินมาใช้จ่ายไป เฟิร์นก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเราจะใช้แรงทำเงินไปได้ตลอดหรือเปล่า เกิดวันหนึ่งเราป่วยนะคะหรือว่าเกิดวันหนึ่งเราทำงานไม่ได้ เราก็จะไม่มีเงินไม่มีรายได้ไหม อีกนัยหนึ่งก็คือถ้าเราใช้แรงทำเงินซะเหนื่อยขนาดนี้กว่าจะได้เงินมาเนี่ยเราก็ควรจะใช้เงินทำงานให้กับเราหนักๆ ก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าเราต้องให้เงินทำงานไปด้วยผ่านโลกของการลงทุนค่ะ เวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะเฟิร์นเคยคิดว่าเอ๊ะ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยเราทานด้วยการจ่ายเงินแค่ ยี่สิบ บาทได้หนึ่งชามแล้ว แต่วันนี้ขั้นต่ำเฟิร์นว่าสัก สี่สิบ บาทที่เราต้องควักกระเป๋าเพื่อทานก๋วยเตี๋ยวชามเดิมให้ได้ปริมาณเท่าเดิมด้วยนะคะ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีเงินเฟ้อในชีวิตจริงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ รายได้ที่เราได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม โบนัสของเราสามารถที่จะทำให้เรามีชีวิตได้เหมือนเดิมกับการซื้อก๋วยเตี๋ยวชามที่แพงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คำตอบคือไม่ สิ่งที่จะทำให้เรานะคะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม และไม่ต้องลดมาตรฐานการดำรงชีพของเราเนี่ยก็คือเราต้องหาอะไรก็ตามเนี่ยมาให้ทันกับเงินเฟ้อ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการลงทุนค่ะ ปกติเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะใช้เงินเยอะอยู่แล้วนะคะ เราเห็นอะไรก็อยากได้ เราต้องแต่งตัวเนาะ ต้องเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเองนะคะ ที่สำคัญก็คือผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเยอะ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะใช้จะทำอะไรแต่ละอย่างก็คิดเยอะ แต่ก็ใช้ง่ายด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้เราสามารถเติมเต็มความสุขในชีวิต ผ่านการใช้ชีวิตแบบผู้หญิงได้และที่สำคัญสมัยนี้เนี่ยเราก็เคยได้ยินคำคมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโดนใจใครหลายคนก็คือผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยต้องใช้เงินค่ะ เราเนี่ยใช้แรงทำเงินกันมาตลอดทั้งอายุการทำงานของเราแล้วนะคะ มาเริ่มต้นให้เงินทำงานด้วยการลงทุนกันดีกว่าค่ะ
investnow ลงทุนวันนี้ โอกาสดี สร้างได้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย